สำหรับใครที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันโอนเงินนะคะ ที่เรทดีโอนไวเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญไม่เสียค่าธรรมเนียม ก็ลองเปิดใจกับแอปพลิเคชัน Sendwave นะคะ ตัวเก้เนี่ยก็ก็กำลังเปิดใจนะคะกับแอปพลิเคชัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel It's Kaeotic Life in the U S A ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เก้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการโอนเงินกลับไทยโดยใช้แอปพลิเคชัน Sendwave นั่นเอง จะบอกว่าใช่คลิปเนี้ยมีสปอนเซอร์ แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนปิดนะคะ เพราะว่าคลิปเนี้ยเก้เชื่อมากๆเลยว่าจะต้องเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนอย่างแน่นอนนะคะ รวมไปถึงคลิปนี้เนี่ยมีมีมีเงินมาแจกด้วย แต่ว่าจะแจกเท่าไหร่และจะต้องทำยังไง ก็จะต้องติดตามคลิปนี้ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะอย่างที่บอกไปเนาะว่าแอปพลิเคชันที่เป็นสปอนเซอร์ให้เก้ในวันนี้เนี่ยก็คือแอปพลิเคชัน Sendwave นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันโอนเงินจากประเทศอเมริกากลับประเทศไทย ตัวเก้นะคะ ผู้ใช้งานเนี่ยก็อยู่ประเทศอเมริกานะคะ แล้วก็โอนเงินกลับไทยทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ เดือนละครั้งสองครั้ง ซึ่งตัวเก้เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันที่เก้ใช้โอนเงินเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าทาง Sendwave นะคะเขาก็ติดต่อเก้มาเนาะ แล้วเขาก็มีการเคลมว่าเขาก็เรทดีโอนไวนะคะ ที่สำคัญไม่เสียค่าธรรมเนียม ซึ่งทำให้เก้รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ ก็เลยได้ลองคุยรายละเอียดกับทางตัวแอปพลิเคชันนะคะ ที่เป็น Marketing Launcher เนาะ เพราะว่าเขากำลังตีตลาดฝั่งเอเชียนะคะ ประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่เขากำลังที่จะขยายตลาด เก้ก็เลยแบบว่าได้ลองมาใช้แอปพลิเคชันนี้ดูนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเก้เนี่ยมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้ว แต่เก้เนี่ยยังไม่ได้ลองใช้งานจริงๆ คือยังไม่ได้ลองโอนเงินกลับไทยนะ เพราะว่าเก้ตั้งใจว่าเก้จะมาทำคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะลองตั้งแต่ดาวน์โหลดสมัคร แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยขั้นตอนมันเป็นยังไง ก็คือจะรีวิวกันแบบว่าเรียลไทม์ให้เพื่อนๆอ่ะเห็นไปกับเก้เลย และที่สำคัญเนาะสำหรับใครเนาะที่ใส่ promo code ITSKAEKAN นะคะ ในการโอนเงินครั้งแรกเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับเงิน สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามร้อย บาทไทย on top กับยอดเงินที่ทุกคนเนี่ยโอนไปในครั้งแรกเลย เข้าใจใช่ปะก็คือสมมุติว่าเราโอนเงิน สามร้อย กลับไทย แล้วก็เราจะได้อีก สามร้อย บาทกลับไทยก็คือ สิบ เหรียญสหรัฐ มันก็ขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าใครที่อยู่ประเทศแคนาดา ยู เค เนาะ แล้วติดตาม Channel เก้อยู่เนี่ย ก็ใส่โค้ดนี้ได้ แล้วก็จะได้รับ เอ่อ สิบ ยูโร หรือว่า สิบ Canadian เช่นเดียวกันนะคะทุกคน โอเค ก็อย่างที่เก้บอกไปเนาะว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันโอนเงินนะคะ ที่เรทดีโอนไวเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลองเปิดใจกับแอปพลิเคชัน Sendwave นะคะ ตัวเก้เนี่ยก็ก็กำลังเปิดใจกับแอปพลิเคชัน Sendwave เช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวเก้มีการศึกษาหาข้อมูลมาบ้างแล้วนะคะ แล้วเก้ก็ได้คุยกับลูกค้าจริงๆด้วยเนี่ย เก้ก็เลยโอเคงั้นก็เชื่อถือได้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเก้ก็เห็นตัวโฆษณาที่มันขึ้นเป็น ad ขึ้นมาใน YouTube อยู่บ้างที่แบบ Skip ad อะเอออันนั้นนะเก้เห็นอยู่เขาก็ตีตลาดจริงๆแหละเออวันนี้เก้ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองโอนเงินกลับไทยไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลองเข้าแอปพลิเคชันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะทุกคนตัวแอปพลิเคชันนะคะก็เป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Sendwave ใช่ไหมซึ่งเป็นตัวน้องเพนกวินแบบนี้ตัวนี้เพนกวินเอาไม่ไม่โฟกัสละแม่เอออันนี้น้องเพนกวิน Sendwave ใช่ไหมซึ่งตัวเก้เนี่ยดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการทำการอะไรเลยอย่างที่บอกเพราะว่าเก้จะมาทำกันต่อหน้าเพื่อนๆเลยนะคะว่ายังไงเออยังไงบ้างโอเคอย่างแรกเข้ามา send money with love ใช่ไหมเก้ก็จะต้องมี account เราก็ sign up กันไปซึ่งเขาก็ให้เราใส่ full name แล้วก็การกานิดนะคะแล้วก็นามสกุลชื่อนามสกุลของเราแล้วเสร็จแล้วก็ให้ใส่ email address กันกนิด swg at gmail ซึ่งเป็นอีเมลในการในการไว้เขียนผิดในการติดต่องานนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเกเองนะคะสองเจ็ดเอาเออแล้วคราวนี้ก็ให้เราเลือก password นะคะก็ตั้งไปเลยแล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่า where are you sending to first ซึ่งก็เป็นประเทศไทยนะคะประเทศไทยเก้ก็หาก่อน Thailand นี่ไงบวกหกหกหดหด <laughs> บวกหดหดเออแล้วเก้ก็มีการปุ่ม I accept the term of service and privacy privacy policy ใช่ไหมเก้ก็จัดไปเลยเนี่ย I would like to receive information offer อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องกดนะคะเก้ไม่เอาแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะส่ง verify mobile นะคะตัวโค้ดมาทางโทรศัพท์มือถือเราก็กดไปเก๋ก็จะ save password with ไอ ดี เสร็จแล้วนะคะเราเข้ามาเนาะมันก็จะเป็นขึ้นหน้าแบบนี้เลย send money to ก็คือให้เราใส่ชื่อผู้รับนะคะผู้รับเงินแล้วก็เงินเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้อุ้ยเงินตกอยู่เท่านี้ สามสิบเอ็ดจุดหกสอง หนึ่งดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกสอง ไทยบาทแต่ว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะทุกคนไหนลองอ่ะสมมุติว่าเก้บอกว่าเก้จะส่งประมาณห้าสิบดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทไทยนะคะทุกคนอย่างแรกถ้าทุกคนจะโอนเงินใช่ปะทุกคนเข้าไปที่ตัวโปรไฟล์อยู่มุมขวาบนตรงนี้แล้วให้เราใส่ enter promo code นะคะเราก็ใส่ไปเลย it's เก้กัน It's เก้กัน apply code ปุ๊บ นี่ไง สิบ สิบ ดอลลาร์ credit will be applied to your next payment นะคะ เนี่ย แล้วคราวนี้เก้ก็จะส่งไปเลย country เก้กดเข้าไปที่ recipient ใช่ไหม ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ก็คือผู้รับใช่ไหมคะ เก้จะโอนเงินเข้าบัญชีของเก้ที่ไทยนะคะ โอนเงินบัญชีไทย เออ เก้จะโอนเงินของเก้ใช้ เก้ใช้ธนาคารอ่า เอส ซี บี สยาม Commercial Bank Account ไทยพาณิชย์นะคะ ก็คือเลขที่บัญชีนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเก้ก็จะเบลอนะคะทุกคน โอเค แล้วเขาก็จะให้เรา retype อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเก้ก็จะ save save เสร็จปุ๊บ ยังไงต่อ เสร็จแล้วเหรอ บ้า continue to send อ๋อ เราจะส่งใช่ไหม สมมุติเก้จะส่ง ห้าสิบ ดอลใช่ไหมคะ เก้ส่ง continue to send เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราใส่เลขที่บัตรของเราก็คือเอ่อบัญชีของเก้ที่อเมริกานะคะ นี่เก้ก็มีวางไว้ เก้ก็จะใส่ ขอโทษในน้ำเสียงด้วยนะทุกคน คือไม่สบายแล้วคือ <laughs> มันขึ้นจมูกมาก เราก็ใส่ให้เขากรอกไป คือจริงๆไม่ยากเลยทุกคน เอาจริงเนี่ยคงเก้จะ skip เก้จะ skip เอ่อตรงนี้ไปนะคะ คราวนี้เขาจะให้ คือให้เรายืนยันตัวตนนะคะ โดยใช้ชื่อของเราจริงๆ แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็ Social Security นะคะ อันนี้ก็สำหรับใครที่มาอยู่อเมริกาแล้วเป็นออแพร์ก็จะมีเลขโซเชียลอยู่แล้วเนาะ เป็นเลขสี่ตัวหลังหนึ่งสอง ฉันเกิดวันที่เท่าไหร่ เราเลขสี่ตัวฉันคืออะไรอ่ะ เลขสี่ตัวฉันคืออะไร ฉันลืมอ่ะแกแป๊บนึงนะ ขอขั้นขอปิด
A few moments later.
อ่ะทุกคน พอเราใส่ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย กันกนิษาเวียง แล้วก็ทุกอย่างถ้าทุกอย่างมันถูกต้องใช่ไหม เออ แล้วเราก็จะโอนเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วเก้ใส่ promo code อิสเก้กันเข้าไปเท่ากับว่าเงินที่เก้ต้องได้รับเนี่ยก็คือ หกสิบ ดอลลาร์ใช่ปะ ห้าสิบ ดอลลาร์ rate อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดหกสอง ไทยบาท ไม่มี fee ใช่ไหมคะ แล้วก็อ่า total pay อยู่ที่ ห้าสิบ ที่เก้จะโอนเงินเข้าบัญชีไทยของเก้ รวมเป็นเงิน เอ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด อ๋อ เพราะว่ามันบวกไปแล้วไงทุกคน อุ๊ย นี่ไง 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 เราจะได้รับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เพราะว่าเราใส่ promotion code ไปแล้ว สิบ ดอลลาร์ แล้วเรา confirm อ่ะ continue to send ดูซิว่าฉันจะได้รับหรือไม่ อันนี้เขาก็ขึ้นอยู่ว่าเป็น process นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเก้จะมาดูกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือ สองทุ่มยี่สิบ ประมาณตีสักสองทุ่มยี่สิบ สอง สองทุ่มสิบเก้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเก้ส่งตอนนี้เนี่ย อ่า เก้จะได้รับเงินอีกทีเมื่อไหร่นะคะ จริงๆมันง่ายมากเลยอะทุกคนคือคือเก้รู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็ไม่มีไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ แล้วก็การลงทะเบียนอะไรก็ ง่ายมากคือไม่ไม่มีติดขัดเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะเออแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็รองรับแบบหลายหลายธนาคารในประเทศไทยเลยคือธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรไทย กรุงศรีกรุงไทยนะคะ แล้วก็อีกหลายอันเราสามารถเข้าไปเช็คได้ที่แอปพลิเคชัน Sendwave นะคะทุกคน ก็คงเห็นแล้วว่ามันง่ายมากๆ คือง่ายจนแบบว่า เอ้าเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าทางตัวลูกค้าเนี่ยเขาก็บอกเก้นะว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ แล้วก็เงินก็จะส่งตรงเข้าธนาคารที่เราส่งไปให้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเก้จะได้รับภายใน ยี่สิบ นาทีนี้หรือเปล่านะคะ คือทุกคนคือเงินเข้าแล้วค่ะ คือใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สี่นาที เพราะว่าเขามีเขียนว่า estimate time เนี่ยจะประมาณถึงประมาณสองทุ่มยี่สิบสี่นาที ซึ่งเก้ส่งเงินไปตอนสองทุ่มสิบเก้านาทีสองทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ เท่ากับว่าเขาจะใช้เวลาดำเนินการในการโอนเงินอ่ะแค่สี่นาที แล้วคราวเนี้ยเก้ก็เลยไปเช็คธนาคารนะคะแอป เอส ซี บี นะคะ ว่าเงินเข้าจริงๆหรือเปล่า เข้าจริงๆทุกคน เพราะว่าตอนแรกเก้มีอยู่ประมาณ หกพัน นะคะ ซึ่งตอนเนี้ยแล้วมันไม่โฟกัสไงมันมาโฟกัสหน้าฉันทำไม เพราะว่าตอนแรกอะจำได้ว่ามี หกพัน แต่ว่าตอนเนี้ยมี เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้า สี่แล้วอะเออ ซึ่งไอยอด พันแปด อะทุกคน อันนั้นอะมันรวมกับ สามร้อย บาทที่เก้ได้รับในการในการที่เก้ใส่ promo code ไปนะคะ อิสเก้กัน ซึ่งมันจริงค่ะทุกคน มันเลิศตรงนี้แล้วใช้เวลาแค่ สี่ นาที อันนี้ confirm ว่ารวดเร็วจริงๆค่ะทุกคน ลองไปใช้กันนะคะ แล้วก็มาบอกกันด้วยนะว่าเป็นยังไงค่ะ แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยว่าทุกคนใช้ระยะเวลากี่นาทีในการโอนเงินกลับไทยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองใช้นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Sendwave นะคะ เก้ก็จะโพสต์ลิงก์นะคะ ด้านล่าง description box นะคะ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ รวมไปถึงอย่าลืมใส่ promo code อิสเก้กันนะคะ ทุกคนก็จะได้รับเงินไปเลยนะคะ ในการโอนครั้งแรก สิบ ดอลลาร์ไปฟรีๆ โอเคไหม ก็ลองเปิดใจนะคะ ลองใช้แอปพลิเคชันนี้ดูนะคะ ตัวเก้ใช้แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เป็นการรีวิวง่ายๆสั้นๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย เก้ขอลาไปก่อน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย